เรียกว่าทองคำมักบังพระพุทธ สงฆ์สมมุติมักบังอริยสงฆ์ คือสงฆ์สมมุตินะ มักบังอริยสงฆ์ก็อย่างที่เรารู้สิ ไปที่ไหนก็มีแต่นักปราชญ์ อันนักแปลกมันไม่ได้ว่านะเข้าใจไหมมันว่าแต่นักปราชญ์นักปราชญ์นี่เขามีคนยอว่านี่พระไตรปิฎกเคลื่อนที่แล้วเลยเป็นบ้าไปเลย <laughs> นั่นล่ะเขาเรียกว่า สงฆ์สมมุติมักบังอริยสงฆ์อริยสงฆ์อยู่ในหัวใจนะ แต่มันไม่มองดูนี่มันมองดูจากคัมภีร์ใบลาน นู่นไขว่คว้าไปลมๆแรงๆอันของจริงอริยสงฆ์อยู่ภายในหัวใจตัวเองไม่ดูหรือกระจายไปอีกก็เห็นการศึกษาเรียนการจดจำมาได้แต่ เสียงได้แต่ลมเหมือนนกขุนทองว่าเป็นของดีไปเสีย ภาคปฏิบัติไม่สนใจจะปฏิบัติเอาธรรมที่เลิศเลอขึ้นมานี่กับบังอีกเข้าใจไหม สงฆ์สมมุติมรรคบังอริยสงฆ์บังอย่างนี้นะ เห็นการปฏิบัติผู้ปฏิบัติไม่สำคัญยิ่งกว่า ผู้ที่งมเงาเกาหมัดไปซะอีกนะ